วันนี้เราจะมาทำกุ้งอบวุ้นเส้นแชบ๊วย
กุ้งอบวุ้นเส้นแชบ๊วย
อันนี้คือพริกหอมพริกหอมมาคั่วก่อนแล้วมาใส่
Wow.
ในนี้ แล้วก็มีขิง รากผักชี อันนี้ก็เรียกชวงเจียวพริก
เจียว
Wow.
หอม อันนี้คือวุ้นเส้น
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นใส่ชูรส ใส่ซอส
ปรุงรส
ปรุงรสแล้วก็ใส่น้ำมันหอย แล้วก็ใส่น้ำมันงา อันนี้คือ กุ้งแชบ๊วยโลละ300ซื้อที่สี่มุมเมือง เอามีดกรีดหลังชักไส้ดำออก
ใช้ อ๋อมันจะมีสิ่งสกปรกอยู่ตรงนี้ก็ดึงออกด้วยนะครับ หลายๆคนก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าตรงนี้ต้องดึงออกด้วย
ไส้ดำ
เนี่ยกุ้งก็จะสะอาดแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวที่สองนะครับอาม่าก็ทำให้ดู
แหลมแหลมนี้ต้องตัดออก
ต้องตัดออกกันบาดใช่ไหมฮะ กรรไกรคมมากเลยนะครับเนี่ยต้องระวังนิดนึง อันนี้อาม่าก็จะใช้ทำการ เอาสิ่งสกปรกออกนะครับ
สีดำดำอ่ะ นี่ กระเพาะมันก็ต้องเอาออก
ครับ
เดี๋ยวทำจนหมดแล้วมาดูตอนต่อไป
ครับ หนึ่ง
อันนี้คือหมูสามชั้นนะคะ เอาหมูสามชั้นมาหมักกับ ซอส แล้วก็ใส่น้ำมันงา แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปหน่อยหนึ่ง
หน่อยหนึ่ง กะเอาปริมาณเอานะครับท่านผู้ชม
ใช่ใช้กาว คลุก แล้วเราก็ต้องมาใส่ตรงนี้
ใส่ตรงไหนครับ
ใส่ตรง
อ๋อใส่ใน หม้อ
หม้อที่เราจะอบ วุ้นเส้น
หมูนี่ต้องมันๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะได้
สามชั้นค่ะสามชั้นสามชั้น
หอม
มันเดี๋ยวเวลามันมีน้ำมันออกมามันจะหอม
Insert
ท่านที่ไม่กินหมูใช้ไก่ก็ได้นะไก่มันๆหน่อย
น่ากินจริงๆเลยแค่นี้ก็น่ากินแล้วครับยังไม่สุกเลย จะต้องอร่อยแน่ๆเลยนะเนี่ย
ทีมงานอยากจะกินบอกนะทำไปให้
คงไม่เหลือให้ทางทีมงานนะครับ เสร็จผมก่อนครับเนี่ยอันเนี้ย ดู insert หมูสีสันสวยงามนะเนี่ย
หลังจากนั้น
นี้ขั้นตอนในการเรียงก่อนนะครับนี่อาม่าเขาให้ดูว่าในการเรียงต้องเรียงอย่างนี้ฮะเรียงให้เต็มนะครับ ให้เต็มหม้อก่อน
หลังจากนั้นเราก็เรียงกุ้งลงไป
นะครับขั้นตอนเรียงกุ้งนะครับเรียงกุ้งตัวโตๆตัวใหญ่ๆ โอ้โหตัวใหญ่จริงๆนะครับเนี่ย ทุกตัวเลย อันนี้ทำขายได้เลยใช่ไหมครับอาม่าประกอบอาชีพได้เลยเนาะ แต่
ประกอบอาชีพได้เลย
ร้านค้าก็คงไม่ใช่ไซส์นี้แน่ๆครับ
ในวันเสาร์เลี้ยงหลาน หลังจากนั้น
ครับใส่อะไรต่อครับ
เอาวุ้นเส้น
อ๋อ
ใส่น้ำมันงาใส่น้ำมันหอยใส่ชูรสใส่น้ำตาลนิดนึง อันเนี้ย
หลังจากนั้นก็เอามาลวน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  คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ใส่น้ำมันงา
ให้หอมๆนะครับน้ำมันงาสปอนเซอร์ไม่ได้รับครับ แมว
อันนี้นั่งยาใส่เค็ม เดี๋ยวใส่น้ำนิดนึง
อ๋อเดี๋ยวอันนี้ต้องใส่น้ำนิดนึงนะครับ โอ้นี่ยังไม่ได้สุกนะครับเนี่ยก็น่ากินซะแล้วโอ้โหสีสันเงาแวบเลย หลังจากนั้นก็ใส่น้ำนิดนึง
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
คลุกเคล้าเสร็จปุ๊บ อ๋อใส่ลงหม้อเลย และเหมือนอาม่าทำง่ายนะครับ แต่ของเตรียมก็จุกจิกนิดนึง เอาลงหม้อเลยนะครับ ใส่เต็มหม้อแล้วนะครับอันนี้ ก็วางตำแหน่งให้ดีๆ แล้วก็ ทำอะไรต่อครับ
อบต่อเลยค่ะ
อ๋อ
ฝาปิด
ก็นำไปอบนะครับบนเตา แรกๆใช้ไฟแรงแล้วเสร็จแล้วค่อยลดทำการลด ไฟใช่ไหมครับ
ไฟแรงเดี๋ยวก่อน พอร้อนหน่อยแล้วเราก็จะใช้ไฟกลาง
อันนี้อยู่บนเตาแล้วครับทำการอบแล้วครับ เดี๋ยวดูกัน หลังจากนั้น เสร็จแล้วนะครับ ใส่ขึ้นช่ายโรยลงไป
เพื่อความหอม
insert ชัด
มาชิมกันไหมครับ
ๆโอ้โหกุ้งสุกแล้วนะครับ
สุกแล้วครับ
กุ้งตัวใหญ่มากอาม่าใช้ไซส์เบลเลอร์เลย
น่ากินไหมครับ
กลิ่นหอมมากเลยนะครับ
เดี๋ยวจะลองชิมดู
อันนี้ทำการเสร็จแล้ว แล้วรสชาติล่ะเดี๋ยวลองมาดูนะครับ ครับทีนี้เราก็มาชิมในเรื่องเกี่ยวกับรสชาตินะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราชิมดูสิ
ไม่รู้จะ จืดเกินไป
รสชาติอร่อยเหมือนภัตตาคารจีนเลยกินแล้วเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยนะครับเพราะว่า กลิ่นนั้นหอมมากของ วัตถุดิบนะครับเครื่องเทศทั้งหลายทั้งแหล่ที่อาม่าใส่ลงไปเข้มข้นมากเลยครับ สุดยอดเลยครับ นี่คือกุ้ง ถึง
กรอบ
กรอบกรอบมากเลย ไม่มีกลิ่นคาวเลยครับท่านผู้ชม อร่อยมากๆกรอบกรุบกรุบกุ้งสดมากๆเลย อร่อยครับสูตรนี้ภัตตาคารก็ สู้ผมว่าสู้ได้เลยนะ สู้ภัตตาคารดังๆได้เลยภัตตาคารจีนอ่ะ ท่านผู้ชมก็ลองไปทำได้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะครับเอาสูตรของอาม่านะครับสูตรลับๆอันนี้ไปทำทานที่บ้านนะครับหรือว่าจะทำไปประกอบอาชีพก็ได้นะครับสุดยอดครับ ถือว่าผ่านครับอร่อยครับ
ใช้ไก่
อร่อย
ใช้ไก่ก็ได้ใช้ไก่ก็ได้
สามารถใช้วัตถุดิบไก่ก็ได้นะครับอาม่าก็ฝากบอกมานิดนึงก็สามารถใช้ หนังไก่ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ เป็นอิสลามนะครับไม่ทานหมูนะครับก็สามารถใช้หนังไก่มาประกอบ แทน
เนื้อไก่หนังไก่
เนื้อหมู หรือว่าหนังหมูก็ได้นะครับ จบคลิปได้แล้วครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ